อ้าว สวัสดีครับ อันนี้เป็น แมทชิงแวนการ์ด พรีเมียม เย้ลงมาหน่อย เฮ้ย อ้าววันนี้ แมทชิง พรีเมียม เราถ่าย outdoor นะครับ พี่นุ๊กเวลากี่โมงตอนนี้ นี่ครับสามทุ่มสี่สิบเก้า
เท่าไหร่ครับพี่
แมทชิง พรีเมียม <laughs> อ้าว ใครมาชิงกันวันนี้เอาดู
ครับ
นี่
เจ้าเดิมครับ
เจ้าเดิมเคนเจ้าเดิมเคนเล่น
ลิงเคออสเบเกอร์
เคนเล่นเลยนี่ดูหลังเคนนี่นะครับถ่ายนี่ถ่าย outdoor นอกร้าน นี่บรรยากาศนอกร้านเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราเลยคนนี้ไม่ได้สวัสดีครับพี่นก
นะครับ
วันนี้มา มานี่แข่งยับยับเลยนี่ว่า
ใช่เหนื่อยเหนื่อยมาก
comeback สักที นี่
ไปทำอะไรมาพี่
ฮะ
ไปทำอะไรมา
ไม่บอกเออ
สุดตัวสามทุ่มจะสี่ทุ่ม
เอ้าลุยดีกว่า
เดี๋ยวบอร์ดเกมต่อ
<laughs> เดี๋ยวบอกเกมต่อเอาไหวเอาไหวก็เล่นไป แต่ตอนนี้เอาเอาตอนนี้ให้ตอนนี้ให้เอา เอาให้มั่นเอาให้มั่น เหมือนไทยจะกระแทก ไม่ได้ ลิงค์ โจ๊กเกอร์เอ้ยลืมถามพี่นุกเล่นอะไรนะ
เคออสเบเกอร์
โกบาลาดิน
โกน ลิงค์ เคออสฮะโกกุ๊กวินเอาเว้ย
เดี๋ยวอนาคตจะพัฒนา เป็นร่างเมกา
ตอนนี้ของสองแคนนี้ ดี วี เอส อ่าศูนย์สอง
สามใบ
ของเสริมของเสริมโกกับลิงค์ที่ที่เป็นของภาค V แต่ก็มาใส่พรีเมียมได้
สามใบ
เพราะว่าเออใช่เพราะว่า ดี วี เอส ศูนย์สองเขาจะรีตัว ตัว
เคออสยูนิเวิร์ส
เคออสยูนิเวิร์สส่วนของโกนี่เป็นตัวอะไรนะ หมาว่ะหมาที่เป็นจีการ์ด น่าจะเป็นหมาที่เป็นจีการ์ด อ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเจอในวันที่ยี่สิบแปดนะครับ ดี วี เอส ศูนย์สองนะครับของเสริมภาค D ที่เอ้ยของเสริมภาค V ที่ออกตอนภาค D และมีของ reprint ของเล่นพรีเมียมด้วย ครบถ้วนกระบวนความไปเลย
นิดหน่อย
ฮะ
นิดหน่อย
<laughs> นิดหน่อยนิดหน่อยแต่ก็ยังดี อ่ะ
ชุบคนตังไม่ได้มา
ให้ลูกเต่าไม่มา
ชุบไปแล้ว
เอาหนึ่งเอาหนึ่ง
อ๋อลูกเต่าอ่ะ
เต่ามีเต่ามีนี่ จ้าลูกเต๋า
มีคนฮุบ มันมีคนฮุบของไว้
มีคนพกอยู่แล้วพกหรือฮุบ
ฮุบไว้
และถุงนี่ให้ตำรวจค้นนะ
ใหญ่
สิบ
สิบ ที่ลงก่อน
อ่าอะไรตัว ไรตัว คณะอาสา ทิ้งมาหนึ่งก่อนแป๊บหนึ่งนะ พอละ
จั่ว อะไรเป็น จั่วเปิดห้าครับ ขึ้นมือทิ้งมือหนึ่ง
วางวางไว้นี่ วางไว้ตรงนี้
อืม
ควิกชิลครับ
อืม ฮิตเทคเหรอ
ครับผม สิบหกครับ
ทำไม่ได้นะ
เสิร์ชเปิดห้าเสิร์ชหาชื่อ Star Vader ขึ้นมือ
สิบหก ได้เข้า โอเคเข้าแล้วเข้าแล้ว
โอ้โหย แต่ว่ากับใครไม่วัดวัดกับเคน
ขึ้น จบเทิร์นครับผม
อือฮึ อืม Excel หนึ่งใบ
เซลเซลสองไหมเหรอ
Excel สอง
หนึ่ง
สองสอง สิบสองตีสกิลเมื่ออ่าตอนตี คอหนึ่ง สกิลทอโซนหนึ่ง จุดหนึ่ง คอหนึ่งโอ้โห อืม ได้สิบสองได้ครับ
ไม่ป้องกัน
ขี ยืนนะสิบแปด พลัง
จะมีเช็คครับไม่มีเซคันไม่มี
โอ้ย
สิบเจ็ด
สิบแปดครับผม
ยี่สิบสอง
ยี่สิบแปด
ผ่า
เข้าถึงจั่ว ไล่ครับผม
อืม
หนึ่งหมื่นแปดโจมตีสมัคร
มิด
มีสกิลสอง
สองเท่าไหร่นะ
หมื่นแปดหมื่นแปด
หมื่นแปดสองแปดสามสองมิด
ไม่มีผ่าน
กำลังจะบอกว่าฮิตมี skill ครับพี่นุกบอก ใครจะไปยอม
ตัวไหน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 
เซลเป็นตัวลอก ของจริงคือพี่กุ๊ก
สิบสอง เอ้ยสิบเจ็ด สิบเจ็ดอืม
กะ
สิบสอง
สิบห้า
ห้าเป็นห้า ดินเดน ทอโซ่ นายแดมบวกสามพัน สิบสองแวน
ขอสองไดโอเวอร์เข้า
สองได้ เปลี่ยนไป กูผิดอยู่ บวกห้าพัน อ่าสิบสามสิบแปดข้างนี้สิบห้าอืมสิบแปด
ไม่ป้องกัน ให้ vanguard
โอเค ผ่านละ
ไล่ สไตล์ครับ
แบบนั้นเมื่อกี้ผ่านไปแล้วใช่ไหมมันผ่านแล้วนะตกลงผ่านไปแล้วพลัง
บวกหมื่นก็บวกสามพันสิบห้า บวกสามพันสิบห้า
อ่า
ก็บวกห้าพันสิบห้าอันนี้มันยืนหมื่นหนึ่งตกติดก็เป็นสองหมื่นป่ะ อืม เพราะจะเทคมันเกิดมาอีกฝ่ายไปเกตสาม ที่บวกห้าพัน ใช่
อ่า เขาสไตล์แล้ว
สกิลโซบาหนึ่ง
อืม
อืม ขอล็อกเป็นสกโม
สามารถเก็บหน่อย เดี๋ยวนะ ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายบนจีโซนมีสองใบหรือมากกว่า เลือก
คาราบาลหนึ่งการ์ดที่ชื่อตัวเองใช่ไหม
ก็ ล็อกแถวหน้าถ้าไอ้นี่ล็อกทั้งแถวหรือเปล่า
นะ
และหมายการ์ดใบนั้นตาถ้าจำนวนการ์ดจีทรงคุณมีสองใบหรือมากกว่าเลือกเรียกการ์ดของคู่แข่งหนึ่งใบ
อืม
สองใบแต่ไม่มี
แต่นี่ไงใบเดียวไง
ใบเดียวใช้ไม่ได้ปะ
แต่เทคกดได้ปะเทค
อะไรนะ
เทคไงจีกดได้ปะ
เปิดได้แต่ไม่เกิด
ก็ไม่เกิดมันบอกว่า
อืมไม่เกิดมันเงื่อนไขไม่ติดไง
โอเค
จะล็อกไม่ได้
ถ้าจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน G Zone G Zone อยู่ตรงนี้
โรแวน ฮิตมีสกิล
คิดหาสตาร์เวเดอร์
บางตัวที่มันเป็นยุคเก่าหน่อยอ่ะ มันจะ
เท่าไหร่นะ
จะเป็นยี่สิบ
ของหาย
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดสามสิบหกครับ
สามสิบหก สามสิบหก สามหก สามหกสี่หกห้าหกหกหก
ซุปเปอร์ไดเฟิร์สไม่มีเซคันไม่มีเติร์ดครับ ยิงคิวได้ครับ สเทิร์น
ไป กูผิด
เฮ้ย กันออก
หนึ่งสิบสาม
ก็กำลังสังเกตว่าเอ๊ะวันนี้ลิงก์มาแนวใหม่หรือเปล่า
เต็มตัวจัด จี วี เอส ไง
ฮะไม่ใช่
เต็มตัวจัด จีวี เอส
ก็อ๋อเคออสเคออสมันไม่มา
หรือว่าจะตายแค่ที่สตาร์ไม่ได้ห้องของ
มันไอตัวนี้ไม่ขอติด
โอ้
แบทเทิลเลยไป
ปกติมันเป็นเคออสนี่หว่าวันนี้ทำไม
แค่
หน้ามันเปลี่ยนไป
บวกห้าพัน เอ้ยไม่เข้านี่หว่าสิบสอง ทำยังกูวะ เอาแวนตีเลย
อ้าวยิง
หนึ่งสองห้า สอง สี่ ห้า
บวกเท่าไหร่
เรียนถอดโซนหนึ่งบวกสามพันไงแต่บวกสามพัน แวนตีออกยี่สิบเจ็ด
เจนกะมือไปกี่ใบ
เอ่อหนึ่งสองสามสี่เอ่อหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เออแล้วใคร
อืม
สกิลครับ เข้าบัตหงายเจนกะได้หนึ่งใบ
อืม
แล้วผมเลือกล็อกอ่าเลียตัวเองตามจำนวนค่าของ
อืม
ไม่เกินสามใบ
อืม
คู่แข่งเลือกเรียกการหนึ่งใบ
ใช่เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่เกินสาม
ยู
กิวต้องไปนู่น
เอ้ยยืนไม่เกี่ยว
เราได้แค่ใบเดียว
ก็
จะโม่เนี่ย
ของพี่ไม่มีแถวหลังเลยใช่ป่ะ
แย่แย่
ไม่มีก็
เออ
เราต้องห้ามก่อน
ก็จะเป็น ยี่สิบแปด ที่ตีเท่าไหร่นะ
ยี่สิบเจ็ด
ปลาปลาฮิว
ตายหิวแล้วพอเมีย
กะ
เดี๋ยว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 
ได้นะ
เท่าไหร่อะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
จะเป็น
เคนใจเย็น
ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกหมื่นห้า
ยี่สิบแปดยี่สิบแปดบวกหมื่นห้ายี่สิบแปดสามแปดสี่สิบสาม
ครับ
สี่สิบสามโอเวอร์เข้า ไม่สองได้
ครับ
ไม่ไม่ใช่โอเวอร์หนึ่งโอเวอร์เข้าเพราะนั่นสี่สิบสาม
ครับ
พูดเป็นเล่น
ขี้ ขี้พลัง
ตรงเนี้ย
ใช่ใช่ แล้วก็ บวกที่ลงมาเมื่อกี้บวกหมื่นห้าบวกหมื่นห้าด้วย
อ่า
ห้า อ๋อนี่ปลายไปสองหมื่นแล้ว
อืม
แล้วก็ หมื่นหนึ่ง แล้วก็ห้าพัน
โหเท่านั้นหมื่นห้า
อ่า บวกห้าเป็นสิบสามเป็นสิบแปด
หมื่นห้าใช่ไหม
ไม่ป้องกัน
ไม่ใช่ไม่เป็น
อืม
ฮะ
หมื่นห้าตรงนั้น อันนี้มัน อันนี้มันโดนสองหมื่นแล้ว
ไม่ใช่
หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าหนึ่งหมื่นห้าสามหมื่น
อันนี้มันได้
ไม่ป้องกัน
ดีครับ เอามือเข้าโซ อ่า แป๊บนึงนะขอคิดก่อนบวกห้าพันเป็นสิบสี่ สิบสี
ได้ทิกเกอร์หนึ่งอันปะ
่ สิบสี่ตัวเองเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ยี่สิบสี่เวหมื่นห้า
บวกด้วยกูกวิน
ยี่สิบสี่ สามเก้าสามเก้าหนึ่งทิกสี่สิบเก้า
ไม่ป้องกัน
สองขีด
สองที
ครับ
โอเค
จบแล้วครับ
เออ โอ้เสียดายนะเคนเล่นผิดไป
ไม่มี
อืม
ไอ้ด้วย
เคลได้เคลได้ขึ้นอ่ะโอเคก็จบที่พี่นุ๊กครับ เกมนี้ตอนแรกตอนแรกบอกกลัวไหมล่ะกลัวยังไง
เคออสไม่มา
เคออตกแรมไปแล้ว
เราไม่หนุกเลย
นี่มาโอเคจบแล้วนะครับตบมือหน่อยอ่าสำหรับของเสริมพรีเมียมนะครับโอ้ยเดี๋ยวรอที่ยี่สิบแปดกันนะครับ อ่าส่วนวันนี้เราลากันไปก่อนเฮ้ยข้างหลังเป็นบัตตี้ไฟเท่ว่ะ ไอ้
สุดยอด
แล้วครับสวัสดีครับ ว่า